สวัสดีจ้า มา มากินข้าวกันมื้อนี้ มื้อนี้ได้แกงส้มดอกแค กับข้าวสวย แกงส้มดอกแค กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สามโต มีหัวไชเท้าพร้อม มา มาลงมือกัน ชิมก่อน แซ่บอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าสิมักเฮ็ดติดหวานจักหน่อย บ่ได้เฮ็ดเองเด้อ ได้มาเมื่อวานนี่ ไปลงทาน ลงทานอยู่วัด เฮ็ดงานใกล้ๆ วัดยายลม มันมีโรงทาน ก็เลยไปเอานำเพิ่น
เฮ้ย กุ้ง
เอาไหม เอาจานมาแม่ตักให้
กุ้ง กุ้ง กุ้ง
มีคนมาแย่งกินกุ้งพี่น้องเอ้ย
พี่ดิว พี่ดิวอ่อนด้วย โหล พี่ดิว
แกะเอาเองนะ แกงส้มใส่กุ้งเพิ่นว่า บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้กินแต่ผักแหละ คนเป็นแม่น่ะ อ่ะ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วล่ะ มีคนมาแย่งกุ้งพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้ามาเด้อจ้า สิเที่ยงอ่ะ จักโมงละ 10 โมงกว่าละ วันหยุดเนี่ยสมาคือเร็วๆ แต่วันหยุดก็ได้ เฮ็ดหยังบ่ทันได้แล้วอยู่ สวยละ
เจ็ดดาวได้ยัง
เดี๋ยว
ฮะ
นั่งกินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันหกใส่ห้อง
มันเข้า มันไม่รู้มันจะรับป่ะนะ
กินให้เสร็จก่อนลูก กัดเลย
อืม
แซ่บปะ
เรื่องเต็มอยู่
ก็กินให้อิ่มก่อนค่อยเล่น ฮะ จะไม่กินแล้วเหรอ ฮะ
ฮะ
ไม่กินแล้วเหรอ
พี่ดิวนั่นแหละ ฮะ
ไม่กินเหรอ
กินอยู่ โอ้ ไอ้ไปมึงเล่นปืนพกดีๆ
กินกันยังห่วงเกมอยู่
เขาให้เล่นอัดหัวไม่เล่นอัดตัว
โอ้ยกล่องสั่น
ไม่ขอว่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ไอ้สัตว์ ไอ้จำกัดจำกัดไอ้วอม ไอ้วอมไม่จำกัดไอ้วอมไม่จำกัด ตายแน่มึง ชุบไม่ได้เขาไม่ให้เล่นชุบเขาไม่ให้เล่นชุบ
มาเสียงดังไกลๆแม่ แซ่บ
พี่ดิว
ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
พี่ดิว
แซ่บๆเบิดถ้วย